รายละเอียดสินค้ามีสามแบบให้เลือกราคาต่างกันนะคะแบบกิฟและแบบกลมค่ะแบบกลมสีดำสองชิ้นในหนึ่งซองรายละเอียดขนาดไซส์ S ของเราขนาดยาว x สูง x สูง แปดจุดห้า เซนติเมตร x เจ็ด เซนติเมตร x สอง เซนติเมตร สามจุดสามห้า x สองจุดเจ็ดหก x ศูนย์จุดเจ็ดเก้า โดยประมาณขนาดของราวแววขนาดยาว x กว้าง x สูง สิบ เซนติเมตร x แปด เซนติเมตร x สาม เซนติเมตร สามจุดเก้าสี่ x สามจุดหนึ่งห้า x หนึ่งจุดหนึ่งแปด โดยประมาณแบบกิฟเล็กสองชิ้นมีสีน้ำตาลเข้ม ขนาด หกจุดแปด ดอกจัน สองจุดหก เซนติเมตร แบบกิฟเล็ก S เจ็ดจุดแปด ดอกจัน สามจุดสี่ เซนติเมตร และ M เก้าจุดสาม ดอกจัน สี่จุดศูนย์ เซนติเมตร ใหญ่สีดำในหนึ่งซองสำคัญมาก หากต้องการคละลายกดที่เพิ่มไปยังรถเข็นทีละสี เพราะไม่รับคละสีคละลายทางแชทนะคะที่อยู่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนในระบบได้ค่ะตรวจสอบที่อยู่ก่อนสั่งซื้อสินค้านะคะไม่รับแก้ไขออเดอร์ทางแชทและหมายเหตุหลังทำการสั่งซื้อสำเร็จแล้ว หากลูกค้าต้องการแก้ไขออเดอร์รบกวนทำการยกเลิกแล้วสั่งซื้อใหม่ในกรณีไม่มีเลขพัสดุร้านจัดส่งหลังการชำระและอนุมัติชำระปลายทางภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ระยะเวลาในการเดินทางของสินค้าโดยปกติ หนึ่งถึงสอง วันหลังวันจัดส่งทั้งนี้หากไม่ติดปัญหาใดๆจากขนส่งหรือปัจจัยใดๆเหตุสุดวิสัยของบริษัทขนส่งนะคะการขนส่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของทางร้านอยากให้ลูกค้าเผื่อใจหรือเผื่อวันในการสั่งซื้อนะคะ สำหรับทางร้านจะเร่งจัดส่งให้เร็วที่สุดค่ะเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก สินค้าทุกชิ้นในร้านมีพร้อมส่งในประเทศไทยกดสั่งซื้อได้เลยโดยไม่ต้องรอตอบแชทของร้านนะคะจัดส่งสินค้าทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์หรือหากร้านหยุดในความจำเป็นร้านจะแจ้งล่วงหน้าที่รายละเอียดหน้าร้านคะราคาต่อหนึ่งซองมีสองชิ้นค่ะอุปกรณ์ตกแต่งผมให้ดูหนาพร้อมส่งราคาถูก ดี ไอ วาย หวีจัดแต่งทรงผมเครื่องมือจัดแต่งทรงผม เหมาะสำหรับผู้หญิง headwear หญิงประเภท คลิปตกแต่งผมเพศ Women Girl วัสดุ ผ้าสีดำจำนวน สอง ชิ้นคุณสมบัติ ประโยชน์ จัดแต่งทรงผม Magic Headwear แบบกลม สอง ชิ้น รายละเอียดขนาดไซส์ S ของเราขนาดยาว x สูง x สูง แปดจุดห้า เซนติเมตร x เจ็ด เซนติเมตร x สอง เซนติเมตร สามจุดสามห้า x สองจุดเจ็ดหก x ศูนย์จุดเจ็ดเก้า โดยประมาณขนาดของเราแววขนาดยาว x กว้าง x สูง สิบ เซนติเมตร x แปด เซนติเมตร x สาม เซนติเมตร สามจุดเก้าสี่ x สามจุดหนึ่งห้า x หนึ่งจุดหนึ่งแปด โดยประมาณแบบกิฟเล็กสองชิ้นขนาด หกจุดแปด ดอกจัน สองจุดหก เซนติเมตร